ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอนหมิ่น Channel
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี หมอนหมิ่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ จะเจ็ดโมงแล้วนะ หมอนหมิ่นกำลังเดินทางไปที่บ่อตกปลาในนาการ์เด้นนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นทริปนะครับ ค่าคัน ห้าร้อย บาทนะครับ รับ ยี่สิบ สาย ก็ ที่บ่อเปิดตกเวลา เก้าโมงนะครับ จนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ลักษณะอากาศเหมือนพายุฝนเลยนะครับพี่น้อง แต่ก็ไม่แน่นะครับ แล้วก็ภาวนานะว่า ถ้าสายแดดออกนะครับ ฟ้าน่าจะเปิดนะครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงนะครับ มาเลย ดูบรรยากาศบ่อกันนะครับ นี่พี่น้องเรามาเพียบเลย เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ นี่บรรยากาศบ่อเป็นไง อากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมง นะครับ มันมินอยู่ค่อนข้างท้ายบ่อนะครับปลาก็ห่างตัวนะครับได้ปลายังไม่ถึงสิบตัวเลย ปลาค่อนข้างจะอยู่ตรงที่น้ำพุนะครับ ที่มีออกซิเจน ก็ ทั้งตกลอยทั้งหน้าดินนะครับ ปลารวมฝูงอยู่ตรงนั้นนะครับ พี่น้อง ก็เดี๋ยวค่อยๆแก้เกมครับ ก็ยังเป็นถือว่าเป็นงานยากนะครับ งานยาก ตรงนั้นก็จะเป็นทีมงานนะครับ ทีมงานของ Rainbow Fishing ก็จะ อยู่เป็นกลุ่มนะครับ ตอนนี้เราก็เลยลงลงหน้าดินนะครับ ฝั่งนู้นคึกคักน่าดูนะครับ ฝั่งเรานี่บอดนะครับ เดี๋ยวต้อง เลาะตลิ่งดูนะครับ นี่เซตหนึ่งแปดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลงเหยื่ออ่อยไว้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บเอา ตอนนี้เราลงหน้าดินนะครับลอยไม่กินเลยนะนั่นน่าจะกิน น่าจะโดนแล้วโดนครับ โดนแล้ว ปลาคาร์ฟ
Oh my god.
โดนปลาคาร์ฟ ตกไม้ตายนะครับกำอ่อยแบบนี้นะครับ ใช้เป็นชิ้นเกี่ยวคุณเต็นนะครับทำชิ้นเกี่ยว แล้วก็จับเหยื่อหอยใส่ลูกหมุนเลยนะครับ เลย ปลามันโดนอัดอาหารตอนเช้านะครับ มันจะไม่ค่อยกินแล้วก็เป็นตัวเล็กๆเราก็ต้อง เกี่ยวเอานะครับ ถึงจะได้ตัวไวนะ เพราะจุดที่เราอยู่มันไม่ค่อยมีตัวนะครับ นี่ ทับก็วัดเลย ต้องเป็นเกมนี้แล้วนะครับ เพราะว่าบ่อทำแบบนี้ เราก็จะโยนล้ำหน้านิดๆนะครับ ให้ปลาเขา มีโอกาสว่ายวนมาทับสายก็เราก็จะวัดเลยนะครับ เป็นลักษณะการสับนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถอยหนึ่งแปด ปลามันอิ่มเป็นอาการเบียดเหยื่อ เบียดเหยื่อมากก็กินนะครับ นี่นะครับความจำเป็นที่เราอาจจะต้อง ใช้วิธีการ เหมือนกับการล้างนะครับ ล้างด้วยกินด้วย เป็นงานยากเลยนะครับ วันนี้จะได้สักสิบห้ากิโลนี้ ไม่ยากเลย เป็นไม้ตายนะครับ เราเป็นไม้ตายนะ แล้วก็ทอยล้ำหน้า เราอ่านทั้งอาการปลากินทั้งอาการปลาทับสายนะครับ เพราะไม่งั้นไม่ได้ตัว ไม่กินแล้วปลาปลามันอิ่ม ว่ายมาหาเหยื่ออยู่มันอิ่มแล้ว นี่นะครับเป็นประสบการณ์นะครับคือปลาที่ เอ่อจริงๆบ่อนี้ปลาค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับแต่ว่ามันมีการให้อาหารนะ แล้วก็จุดออกซิจุด น้ำพุมีอยู่สองจุดนะครับปลาก็จะไปรวมออยู่ในส่วนของคาเฟ่ ส่วนของเราที่อยู่ค่อนข้างจะค่อนมาท้ายบ่อนี่คือ หาตัวยากนะครับหาตัวยาก ก็แบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ มีอาการแล้วนะมีอาการแล้ว อันแน่นๆที่ไรเหนื่อยทุกที นะครับ เดี๋ยวเก็บฝูงปลาเล็กไปก่อนแล้วกันนะครับ มีการละถึงแล้ว แล้วตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ ทับท้องทับเทิงเอาหมดอะมา ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ มันไม่กินนะครับดูท้องก่อนพี่น้องดูท้อง โอ้โห นี่นะครับเกี่ยวนะครับต้องเกี่ยวเลยนะครับเพราะว่า จะจะให้ดูท้องเขานะครับ ปลาเขาไม่ได้ระแวงเบ็ดนะเพียงแต่ว่าเขาอิ่มมากนะครับได้กินเหยื่อเขาก็จะมาว่ายว่ายงมเหยื่อนะ อุ้ย ให้ดูท้อง นะนี่ครับพี่น้องดูท้องนี่ เนี่ยดูว่าเขาจะกินยังไงนะครับเนี่ยที่อิ่มไปทั้งวันเลยนะครับนี่ อ๋อไป เกมเราต้องเปลี่ยนนะครับเป็น งั้นเกี่ยวนะครับขอเดียว มา วิถีโลนิน ต้องใช้วิถีโจรแล้วไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ท้องมาท้องจะแตกเลยตัวใหญ่เนี่ยตัวตัวห้าขีดเนี่ย สี่ขีดกว่ากินกินไปสักขีดหนึ่งแล้วมั้ง มาเสียนขอเดียวมา เอาเข้าปากมั่งเข้าข้างมั่งเอาไม่เข้าปากเอา นี่เข้าข้างพี่น้องดูนี่เข้าข้างเห็นไหม เอารู้แก้วแล้วมา แบบนี้เลยนะครับพี่น้องเอามาชีวิตเราก็ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา อืม มันมีฝูงครับเราต้องทอยทอยเหยื่ออ่อย ตลอดนะครับ เหมือนงานตกไม้ตายแล้วก็กำเหยื่อที่ลูกหมุนนะครับเล็กบ้างใหญ่บ้างให้ฝูงเขารวมนะครับแล้วก็สังเกตอาการทุ่นนะ ถ้ามีอาการทับเราก็สับเลยนะครับ คือเขาจะกินช้านะครับแล้วก็ตัวเขาเล็กนะถ้าเรารอเขากินอย่างเดียวเนี่ยคือมันเสียโอกาสนะครับ เพราะตัวสามขีดสี่ขีดเอง ตกข้อไปก่อนเราอาจจะเจอปลาใหญ่เข้ามากินนะช่วงบ่าย กติกาบ่อนี้ตกขอเดียวนะครับพี่น้องตกขอเดียวนะ เราก็ตกเป็นไม้ตายนะครับไม้ตายตะกั่ววิ่ง เหยื่ออ่อยเข้าไป เมื่อสักพักนี่เราตกขึ้นมาประมาณสี่ห้าตัวเนี่ยเรา ยังไม่เข้าปากเลยนะครับ เกี่ยวตาเกี่ยวแก้ม เกี่ยวคางเกี่ยวปากนอกนะครับมันเป็นอาการที่ปลาเขา วนมาเล่นเหยื่อเรานะครับแต่เขาไม่ได้กินนะเขา ยังอิ่มอยู่นะครับ มีมีอาการตลอดนะครับไม่เป็นไรเราก็ใช้วิธีการ ล้างนี่แหละครับ กติกาหนึ่งขอนะครับที่นี่หนึ่งขอนะเราก็ต้อง หนึ่งขอตอนนี้เราตกเป็นงานไม้ตายนะครับไม้ตายแล้วก็ถอยถอยหลังนิดๆนะครับ เราจะวัดทั้งอาการเกี่ยวทั้งอาการกิน ปลาตัวเขาไม่ใหญ่นะครับเราต้องพยายามเก็บแต้มให้เยอะที่สุดนะครับ งานยากนะครับวันนี้เป็นงานยากเลยแต่เราต้องรอดูว่าน้ำบ่ายเขาจะกินกินดีกว่าเดิมไหมนะครับ ตอนนี้เราตกอยู่ที่ระยะสามหกนะครับน้ำลึกก็ประมาณเกือบสองเมตรเลย ก็เดี๋ยวจะ เอาคันหนึ่งแปดนะครับที่ประกอบไว้แล้วก็จะตกอ่อย อ่อยที่หนึ่งแปดก่อนนะครับ สักสามสี่ กรัมนะครับแล้วก็ค่อยกลับไปตกที่ ระยะสามหกแล้วก็เราดูอาการเม็ดปลานะครับถ้าเม็ดปลาเข้าที่หนึ่งแปดเราก็จะได้กลับมาเก็บปลาที่ระยะหนึ่งแปดได้ เพื่อสร้างโอกาส ในการหาตัวปลานะครับ กำอ่อยเลย ไปด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ ปลาก็ แทบจะไม่กินเลยนะครับ แล้วก็นานาที่ฝั่งที่เห็นนี่ก็ย้ายไปหัวบ่อกันหมดแล้วนะครับ นู่นเลย ทางบ่ออนุญาตให้ย้ายได้นะครับ ไปตกหัวบ่อตรงบริเวณที่ว่าคาดว่าน่าจะมีปลานะครับ แต่ก็ขึ้นกัน ห่างตัวนะครับ ห่างตัว นี่เลย แต่ก็โอเคครับ มีตัวแสบอยู่นี่ว่ายเป็นฝูงเลยครับ นะครับ ก็โอเคครับ บรรยากาศทั่วไปก็ถือว่า ก็พอได้ตกสนุกนะครับ เพียงแต่ว่าปลาไม่กินนะครับ ปลาไม่ตอบสนองนะ เนื่องจาก ช่วงเช้าก็น่าจะมีการความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่ มีการให้อาหารปลานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาแล้วเราก็ต้องตกไป นี่ เขากำลังลงเล่นน้ำนะครับ ลงเล่นน้ำ นู่นข้างหน้าที่เห็นว่างๆคือพี่น้องเราย้ายนะครับ ย้ายไปหัวบ่อนู่นเลยนะ ที่บอกนั่นนะครับ เราก็ยังสู้ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูน้ำบ่าย ก็อาจถ้าเขามากินช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่โมง เราก็อาจจะพอ เก็บเกี่ยวตัวปลาได้อีกสัก ห้าโลสิบโล เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่กินก็ต้องยอมนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เราไม่มีดวงนะครับ อาภัพวาสนาต้องว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงสี่สิบห้านะครับ พี่น้องเราก็ ทยอยกลับไปแล้วนะครับ เนื่องจากภาพรวมปลามันไม่กินนะครับ นานาบางท่านก็ขยันไล่เหยื่อไม่ว่าจะเป็นใช้เหยื่อกุ้งนะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนวิธีการตก balance มั่งไม้ตายบ้างก็ยังพอหาตัวได้แต่ห่างๆนะครับ แต่ห่างตัวนะครับ ถือว่าห่างตัว หัวบ่อเองก็ถือว่าไม่ชัดเจนนะครับ ก็ยังถือว่าห่างตัว หรือพูดในอีกนัยยะหนึ่งก็คือปลาไม่กินนะครับ ก็คือปลาไม่กิน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็หมอนหมิ่นก็น่าจะ เอ่อนั่งยาวจนใกล้เวลาเลิกเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสรุป ให้อีกทีนะครับว่า ผลเป็นยังไงนะครับ เห็นครับ เราเหลือปลายเขาไว้เราไม่ต้องกลัวนะครับ เวลาเราทอยลงไปในน้ำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะห่อรัดกับตัว เบ็ดเองนะครับ มาอีกแล้วปาด มีอาการนะมีอาการนะไปแล้วไปแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่นะปลามันกินกุ้งขาวพี่น้องถ้ามันเป็นไส้เดือนเนี่ยมันจะ เป็น ปลาที่เล็กเข้ามากินเหยื่อก่อนนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอนหมิ่นด้วยนะครับ
ใส่ถังสี
เนี่ยไอตัวขนาดเนี้ยผมว่ามันก็มีเยอะ
ก็เก็บของตอนสี่โมงนะครับตอนนี้ก็สี่โมง ครึ่งนะครับหมอนมินก็กำลังเดินทาง กลับแล้วนะครับก็ยังไงเดี๋ยวหมอนมินจะสรุปแล้วเล่าให้ฟังนะครับ ก็มี หลากหลายอรรถรสนะครับแต่ในภาพรวมก็โอเคครับสนุกนะครับก็ถือว่าเราได้มาพักผ่อนในวันหยุดแก้เกมกันไปตามสถานการณ์นะครับพี่น้องเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอนหมิ่นด้วยนะครับสวัสดีครับ